ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงคือฮาสองแข้งลูกครึ่งไทยเยอรมันโผขอถ่ายรูปกับนิโคลัสมิเกลสันหลังดวลเกมกับพนักของ Hoffenheim เมื่องานนี้ควันหลงหลังเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องในช่วงปริสั้น เอส วี เอส เวสเบิร์กนะฮะต้นสังกัดของนิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยพบกับพนักของ Hoffenheim ทีมชั้นนำจากบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนจะเป็น เอส วี เอส เวสเบิร์กเป็นฝ่ายพ่ายไป สองต่อห้า โดยช่วงหลังเกมสองนักเตะไทยที่ค้าแข้งในลีกเยอรมนีก็โผล่ขอถ่ายภาพกับพนักของนิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยทางซ้ายนั้นเป็นโทมัสจูเนียร์ไทยนะฮะชมิดได้รับลูกครึ่งไทยเยอรมนีวัย สิบห้า ปี ปัจจุบันเล่นอยู่กับพนักของ Hoffenheim ยู สิบเจ็ด ปีสำหรับโทมัสจูเนียร์ไทชมิดเนี่ยเป็นอดีตเด็กฝึกของ เอส ที บี Academy ก่อนจะถูก Hoffenheim เซ็นสัญญาไปร่วมทีมช่วงปีที่ผ่านมา ขวาจะเป็นพีรวัตรฟินฟบาวประกันหลังเชื้อสายไทยวัย สิบเจ็ด ปี เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร สังกัดสโมสรคาบรูส เอส ซี ในเยอรมัน เคยถูกทางด้านของทีมชุดเยอรมัน ยู สิบแปด ปีเรียกตัวติดทีมชาติมาแล้วในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ สองคนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดานะฮะ เรียกว่าสูงเนี่ยย่งเลยก็ว่าได้ น่าสนใจจริงๆ ก็ต้องดูดูกันต่อไปก็แล้วกันว่ามีโอกาสไหมที่มาดามแป้งจะดึงสองคนนี้เข้ามาร่วมกับทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นชุด ยู สิบเจ็ด ปี ยู ยี่สิบ ปี ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงธนาวุฒิยังคงไม่พอใจฟอร์มส่วนตัว หลังช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีชนะติมอร์เลสเต้ โดยแข้งตัวรุกช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีรับยังคงมีจุดที่ต้องแก้ไข หลังประเดิมถล่มติมอร์เลสเต้ในครั้งนี้ โดยธนาวุฒิโพชัยตัวรุกทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เผยหลังเกมช่วยทีมเอาชนะติมอร์เลสเต้ไปได้ สี่ต่อศูนย์ ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม สี่ นัดแรก โดยในเกมดังกล่าวนั้นธนาวุฒิโพชัยทำไปหนึ่งประตู ช่วยทีมก่อนจะเปิดเผยหลังจบเกมบอกว่ารู้สึกดีใจที่ยิงประตูได้ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่น ผลงานส่วนตัวยังคงไม่เป็นที่พอใจ ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอยู่นะเกมต่อไปกับเมียนมาก็จะพยายามจะชนะและก็โฟกัสไปทีละเกม ขอเชิญแฟนบอลชาวไทยทุกคนช่วยเชียร์พวกผมกันด้วยนะครับ ธนาวุฒิคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีเองนั้น จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ปสี่ นัดที่สอง พบกับเมียนมา ยู ยี่สิบสาม ปี ณ พระที่ออสเตเดียม วันที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดช่องไทยรัฐทีวี บี จี Sport เอ เอส Play และก็ True Vision Now ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าเซฟนะฮะเปิดเผยหลังยิงประตูแรกในนามทีมชาติเกมถล่มติมอร์เลสเต้ไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อวานนี้เมื่องานนี้ชัยลวิทย์แซ่เร้าแนวรุกทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีได้กล่าวหลังช่วยทีมถล่มติมอร์เลสเต้ไป สี่ต่อศูนย์ ศึกฟุตบอลยูยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสาย สี่ นัดแรกเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ประเทศอินโดนีเซียโดยเจ้าเซฟจากสโมสรพารามแบงคอกนะฮะยิงประตูแรกในนามทีมชาติไทยยูยี่สิบสาม ปีเป็นผู้เล่นคนเดียวจากทีมในชุดทีสามที่ติดทีมชุดนี้เผยหลังเกมบอกว่าผมเองรู้สึกภูมิใจครับที่ยิงประตูแรกในนามทีมชาติไทยได้ก็จะพัฒนาตนเองต่อไปยิงประตูให้ได้เยอะๆครับส่วนทางด้านของฟอร์มตนเองก็ยังคงต้องกลับไปพัฒนากันอีกเยอะขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ในสนามและก็ที่เชียร์อยู่ทางบ้านครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเก็บสามแต้มในครั้งนี้ได้เจ้าเซฟได้กล่าวปิดท้ายโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสาม ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป สี่ นัดที่สอง พบเมียนมาเวลายูยี่สิบสาม ปีณ สนามพระที่ออสเตเดียมวันที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี บี จี Sports เอ เอส Play และก็ True Vision Now ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของพวกเขาคนนี้กันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันยังไงโจนาธานเข็มดีเผยความพร้อมของราชบุรีก่อนที่จะเปิดซีซั่นใหม่ในครั้งนี้ โดยงานนี้โจนาธานเข็มดีกองหลังของราชบุรี เอฟ ซี ได้เปิดเผยความพร้อมของตนเองและก็ทีมล่าสุดก่อนจะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งได้รับทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสาม ปีเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ผมอยากจะกลับมาซ้อมกับทีมก่อนครับผมคิดว่าฤดูกาลนี้เป็นปีที่ดีของราชบุรีครับผมก็ตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาเล่นไทยลีกและก็ เอ ซี แอล ในครั้งนี้กันด้วยนะส่วนตัวดีใจครับที่ราชบุรีได้มีโอกาสในการแข่งขันรายการ เอ ซี แอล ทู พวกเรานั้นสู้กันเต็มที่ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาผมภูมิใจเป็นอย่างมากส่วนผู้เล่นต่างชาติที่ทีมเสริมเข้ามานั้นก็มีความแตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นอย่างมากเลยครับทุกคนที่เข้ามาก็ตั้งใจมาในการฝึกซ้อมตั้งใจช่วยทีมผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนส่วนเป้าหมายผมคิดว่าราชบุรีจะจบท็อปโฟร์ได้ในครั้งนี้เจ้าโจได้กล่าวปิดท้ายสำหรับผลงานของโจนาธานเข็มดีกับราชบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นในศึกทีหนึ่งทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ลงเล่นในศึก เอฟ เอ คัพ สี่ นัด และก็ลงเล่นในศึกลีกคัพ หนึ่ง นัด โดยเจ้าตัวเองนั้นก็ได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายของฤดูกาลจนไม่สามารถช่วยทีมในบอลถ้วยรอบตัดเชือกทั้งสองรายการในครั้งนี้เพิ่มเติมได้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็เดี๋ยวได้เห็นกันนะฮะทางด้านของฝั่งฝั่งราชบุรี เอฟ ซี ก็กับทางด้านของเจ้าโจนาธานเข็มดีรายนี้กลับมาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้สรุปรายชื่อ สิบสอง ทีมในการลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก กันสักหน่อย เมื่อการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก เอ เอฟ ซี Women ASEAN Cup สองพันยี่สิบหก ได้ สิบสอง ทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย โดยหลังจากเกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกของกลุ่ม เอ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยผลปรากฏว่าเป็นฟุตบอลหญิงทีมชาติอิหร่านที่คว้าตั๋วใบสุดท้ายได้สำเร็จนะ โดยรายชื่อ สิบสอง ทีมที่ได้ไปลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายที่ออสเตรเลียบินต่อไปนี้ ออสเตรเลียที่เป็นเจ้าภาพ จีนแชมป์เก่า เกาหลีใต้รองแชมป์เก่า ญี่ปุ่นอันดับสาม ครั้งที่แล้ว บังกลาเทศ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินเดีย ไต้หวัน เกาหลีเหนือ และก็ทางด้านของฝั่งอุซเบกิสถาน และสุดท้ายจบด้วยอิหร่านนั่นเองนะครับสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โดยการแข่งขันในครั้งนี้จะหา หก ชาติในการผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศบราซิล ในระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ทันที และก็หาอีก สอง ชาติไปเล่นในรอบ Inter Confederation Playoff กับชาติจากทางด้านของทวีปอื่นๆต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ ทางด้านของทางฝั่ง เวียดนามเนี่ย ผมว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน น่าเสียดายที่ไทยไม่มีชื่อในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เปโดร โรคัส กองหน้าบราซิลเปิดตัวร่วมทีมนารายูไนเต็ดลุยศึกไทยลีกสามในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งกอและพิฆาตนะฮะ หรือว่านารายูไนเต็ดประกาศในการคว้าตัวเปโดร โรคัส เคซุส ไปซาวส์มาจินกองหน้าชาวบราซิลในวัย ยี่สิบห้า ปี ร่วมทัพอย่างเป็นทางการ โดยเจ้าตัวเดินทางมาถึงจังหวัดนราธิวาสแล้ว เพื่อเตรียมเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมก่อนที่จะลุยศึกไทยลีกสามในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยการนี้เปโดร โรคัสถือเป็นนักเตะใหม่ในโควต้าต่างชาติของกอและพิฆาตที่ถูกคาดหวังว่าจะช่วยยกระดับเกมรุกของทีมด้วยรูปร่างสูงใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร จุดเด่นของเขาคือพละกำลังความแข็งแกร่งในการยืนปะทะและการเล่นลูกกลางอากาศ อีกทั้งยังสามารถจะปรับบทสนอาบทบาทเนี่ยมาเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำในครั้งนี้ได้อีกด้วย การย้ายมาค้าแข่งกับนารายูไนเต็ดนั้นถือว่าเป็นการออกนอกประเทศบ้านเกิดครั้งแรกของเขา โดยตลอดเส้นทางอาชีพเปโดเองก็ผ่านการเล่นให้กับหลายสโมสรในบราซิล อาทิเช่น มาโดเรล่า ทัมเบรช เคยคว้ารองแชมป์บราซิลเซเรซีได้ เนชั่นแนลเดอะเปรโต มากูราเพอร์ ออสโตเอสเปรเต้ และก็ล่าสุดกับโอริเวีย แอชแลนติโกคลับในครั้งนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะ นาราเนี่ยดึงนักเตะเทพเข้าไปร่วมทีมซะอย่างนั้น และนี่ก็เป็น ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ